ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยค่ะ เครนถล่มทับรถไฟฝีมือผู้รับเหมาเจ้าเดิม จากตึกสตงสู่สีคิ้ว เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่น่าสลดกันตั้งแต่หัววันเลยค่ะ หลังจากที่มีรายงานเมื่อช่วงเช้าด่วนมาว่าขบวนรถไฟด่วนพิเศษที่ ยี่สิบเอ็ด กรุงเทพอุบลราชธานี ซึ่งกำลังวิ่งพาผู้โดยสารกลับบ้านคุณผู้ชม จู่ๆเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นค่ะ เครนก่อสร้างขนาดใหญ่ ร่วงลงมาทับกลางขบวนรถไฟพังยับเยิน จนเกิดไฟลุกลามซึ่งเหตุการณ์นี้พรากชีวิตไปถึง ยี่สิบสอง คน เด็กที่อายุน้อยที่สุด ห้า ขวบกับ หก ขวบเองค่ะ มีคนบาดเจ็บกว่า เจ็ดสิบเก้า ราย คนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ต้องมาจบชีวิตลงเพียงเพราะว่าเขานั่งรถไฟผ่านจุดนั้นพอดี เป็นความบังเอิญที่ไม่น่าเกิดเลยค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าสิ่งที่มันน่าตกใจยิ่งกว่าตัวเลขในตอนนี้เนี่ยก็คือ เมื่อทีมข่าวของเราไปเจาะลึกคุณผู้ชมดูว่าใครที่มันเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้ ต้องบอกเลยค่ะว่ามันเหมือนเดจาวูเลยค่ะเพราะชื่อผู้รับเหมาในช่วงที่เกิดเหตุที่เด้งขึ้นมาเนี่ยคือบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดหรือว่า IDT ค่ะ ซึ่งมีการจับมือกับบริษัท ChinaRailway International โดยเราจะขอลงรายละเอียดชัดๆตรงนี้หน่อยนะคะ สัญญาเนี่ยที่มีปัญหาก็คือสัญญาที่ สามถึงสี่ งานโยธาช่วงลำตะคองถึงสีคิ้ว และกุดจิกถึงโคกกรวด ระยะทาง สามสิบเจ็ดจุดสี่ห้า กิโลเมตรมูลค่าโครงสร้างสูงถึง เก้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท เกือบจะหมื่นล้านเลยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งข้อมูลล่าสุดระบุค่ะว่าคืบหน้าไปแล้วกว่า เก้าสิบเก้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ณ เดือนพฤศจิกายนในปี หกแปด ก็คือตอนนี้เนี่ยเหลืออีกแค่นิดเดียวค่ะ ก็จะเสร็จงานแล้ว แต่สุดท้ายก็ถล่มลงมาตอนจบ งบเกือบหมื่นล้านกับความคืบหน้าเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ช่วยการันตีความปลอดภัยอะไรเลยค่ะ ส่วนผู้ที่รับผิดชอบงานก่อสร้างเนี่ยก็คืออิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดและมีบริษัทควบคุมงานโดยบริษัท ChinaRailway International และบริษัท ChinaRailway Design Corporation ซึ่งชื่อที่พูดมาเนี่ยเชื่อได้เลยค่ะว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะคุ้นหูเป็นอย่างดี เพราะว่าเจ้านี้เนี่ยไม่ธรรมดาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอิตาเลียนไทยนะคะที่รายนี้ก็เป็นขาใหญ่รับเหมาทำถนนเจ็ดชั่วโคตรหรือว่าถนนพระรามสองชื่อดังนั่นเองค่ะ หลายๆคนก็น่าจะเห็นตามข่าวกันบ่อยๆแล้วใช่ไหมคะ ทั้งเรื่องของคานร่วงบ้าง เรื่องของทำของหล่นบ้าง ทำเอาชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเสี่ยงตายกันรายวันเลย ซึ่งสัญญาช่วงสำคัญสำคัญก็อยู่ในการดูแลของเจ้านี้ซะด้วยค่ะและอย่างวีรกรรมล่าสุดที่เพิ่งจะผ่านมาไม่นานเนี่ยคุณผู้ชมยังตราตรึงคนไทยอยู่เลย นั่นก็คือการเป็นผู้รับเหมาหลักของตึกสตงที่เพิ่งถล่มลงมาเมื่อปีที่แล้ว สูญเสียเป็นร้อยค่ะ จนทุกวันนี้นะขับรถผ่านไปสภาพตรงนั้นมองไป ยังเวทนาไม่หาย และถ้าเกิดย้อนไปผู้รับเหมาก่อสร้างตึกสตงในตอนนั้นเนี่ยนอกจากบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดแล้วเนี่ยก็ยังมีบริษัท ChinaRailway Number สิบ จำกัดด้วย ซึ่งความพีคเนี่ยมันอยู่ที่เขาก็ทำร่วมกับเจ้าเดิมนั่นแหละค่ะ มันอยู่ในเครือเดียวกับ ChinaRailway ถึงบริษัทลูกหน้างานจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยจาก Number สิบ มาเป็น International แต่ว่าไส้ในก็คือกวนเดิมเลยค่ะ เพราะว่าล้วนเป็นลูกของ ซี อาร์ อี ซี หรือว่า ChinaRailway Group Limited เหมือนกันเป๊ะๆเลยค่ะ พูดง่ายๆคุณผู้ชม พ่อคนเดียวกัน มาตรฐานการทำงานมาจากแหล่งเดียวกัน มันก็แค่มีการสลับมือจากซ้ายไปขวา เปลี่ยนชื่อหน้างานนิดหน่อย แต่ว่าไส้ในเครือข่ายพันธมิตรเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็สรุปให้เห็นภาพเลยว่านี่มันเป็นการจับมือกันค่ะของ IDT และเครือ ซี อาร์ อี ซี ทีมเดิมที่เคยทำตึกสตงถล่มย้ายวิกมาทำเครนร่วง พอสองคู่หูมาประกบกันอีกรอบ ผลลัพธ์ก็เป็นอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ งานนี้ก็ทำชาวเน็ตตั้งคำถามกันรัวๆเลยนะคะว่าทำไมมันต้องเป็นเจ้านี้ที่ได้งานตลอดเลย แต่ก็มีปัญหาตลอด ตึกถล่มถนนทรุด ทางรถไฟ เหลือแค่ทางน้ำกับทางอากาศแล้วค่ะที่ยังรอดตอนนี้ เรื่องของความโปร่งใสหรือว่ามีอะไรในกอไผ่หรือไม่เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ประชาชนยังคงคาใจ และก็รอคำตอบอยู่ค่ะ